โห นี่เราเพิ่งผ่านการเลือกตั้งทั่วไปวันที่ แปด กุมภามาไม่กี่วันเองนะคะ แต่แทนที่บรรยากาศมันจะเอ่อเป็นความหวังครั้งใหม่ กลับกลายเป็นว่าเต็มไปด้วยคำถาม ความวุ่นวาย แล้วก็ความไม่พอใจที่พุ่งเป้าไปที่องค์กรเดียวเต็มๆเลย ก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต
ใช่ครับ แล้ววันนี้เราก็รวบรวมข้อมูลมาเต็มที่เลยนะ เพื่อจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบรอบด้าน มีตั้งแต่รายงานข่าวภาคสนามที่ไปเกาะติดสถานการณ์ประท้วงที่ชลบุรีแบบเรียลไทม์เลย มีบทวิเคราะห์จากอดีตกกตเอง แล้วก็นักวิชาการด้วย แล้วก็มีผลสำรวจที่น่าสนใจมากที่ทำไว้ก่อนเลือกตั้งด้วยครับ และที่ผมว่าเด็ดที่สุดนะ คือมีบทความที่เอาเรื่องนี้ไปเทียบกับหลักฐานในคดีฆาตกรรมเลย
โห ฟังดูเข้มข้นมากค่ะ งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือพยายามจะทำความเข้าใจให้ได้ว่าเอ้เรื่องวุ่นๆทั้งหมดที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะเคสร้อนที่ชลบุรีเนี่ย มันเป็นแค่ความผิดพลาดในการทำงาน เป็นอุบัติเหตุ หรือจริง ๆ แล้วมันสะท้อนว่าระบบข้างในมันมีปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ แล้ววิกฤตความเชื่อมั่นที่ระเบิดออกมาครั้งนี้ มันจะลากอนาคตการเมืองไทยไปทางไหนกันแน่ มาเริ่มกันตรงจุดที่ระเบิดก่อนเลยดีกว่าค่ะ ชลบุรีเขตหนึ่ง ภาพที่เราเห็นกันในข่าวคือมวลชนกับผู้สมัครจากพรรคประชาชนไปล้อมรถขนหีบบัตรเลือกตั้ง คือมันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นกันแน่คะทำไมเขาถึงต้องทำกันขนาดนั้น
จุดเริ่มต้นมันมาจากความผิดปกติที่คนไปเจอครับ ประเด็นใหญ่ที่สุดที่จุดไฟให้ลุกเลยก็คือ หีบบัตรไร้สายรัด คือตามระเบียบแล้วเนี่ย หีบบัตรทุกใบหลังปิดนับคะแนนที่หน่วยแล้ว จะต้องถูกล็อกด้วยสายรัด cable tie ที่มันจะมีเลขกำกับเฉพาะตัว ตัดแล้วใช้ซ้ำไม่ได้
อ๋อ ไอเส้นพลาสติกเล็ก ๆ นั่นน่ะเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ภาพที่ออกมาคือหีบหลายใบ มันไม่มีสายรัด มีแค่เทปกาวแปะไว้เฉยๆ ซึ่งมันทำให้เกิดความกลัวขึ้นมาทันทีว่า แบบนี้ใครจะแอบเปิดมายัดบัตรหรือเปลี่ยนไส้ตอนไหนก็ได้
แค่ฟังก็รู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว แล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวนี่คะ เหมือนจะมีเรื่องตัวเลขไม่ตรงกันด้วย ที่เรียกว่าบัตรเขย่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บัตรเขย่ง
แถมที่น่าช็อกกว่านั้นคือมีคนไปเจอเอกสารสำคัญอย่างใบขีดคะแนน หรือสสห้าหนึ่งหนึ่งถูกทิ้งอยู่ในถังขยะอีก มันเหมือน แบบว่าความผิดพลาดมันเกิดขึ้นพร้อมกันหลายจุดเกินไป
ถูกต้องครับ พอเรื่องมันแดงขึ้นมาแบบนี้ ทางกกตก็ออกมาชี้แจงนะในประเด็นสายรัดที่หายไป เขาบอกว่ามันเป็นกระบวนการยุบรวมหีบบัตร คือเอาบัตรจากหลาย ๆ หีบมารวมในหีบใหญ่ เพื่อเอาไปเก็บรักษา ซึ่งเขาอ้างว่าทำตามระเบียบ แล้วก็ยืนยันว่ามีการปิดเทปกาวทับอย่างดี ไม่มีใครเข้าไปยุ่งกับคะแนนข้างในได้
แล้วเรื่องบัตรเขย่งล่ะคะ
ส่วนเรื่องบัตรเขย่ง กกตกลางก็มีมติว่าจะให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนภายใน สอง วัน ถ้าพบว่าผิดพลาดจริงถึงจะสั่งให้นับใหม่
ซึ่งคำชี้แจงแบบนี้ เอาจริงๆนะคะ มันยิ่งราดน้ำมันเข้ากองไฟเลย คนในโซเชียลมีเดียใช้คำว่าจืดชืด แล้วก็ไม่ทันการ คือความรู้สึกของคนหน้างานตอนนั้นมันร้อนเป็นไฟ แต่คำตอบที่ได้กลับมามันดูเป็นราชการมากๆ
อืมครับ
ผลก็คือคนไม่ยอมกลับบ้าน ตัดสินใจปักหลักชุมนุมกันต่อ บอกว่าจะรอจนกว่าจะได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด มายืนยันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในห้องเก็บหีบ
แล้วประเด็นคือไฟที่ชลบุรีมันไม่ได้ไหม้อยู่ที่เดียวนะครับ มันกลายเป็นเหมือนไฟลามทุ่ง เพราะในพื้นที่อื่นๆ ก็มีข้อกังขาในลักษณะคล้ายๆกันผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลย
อย่างที่ไหนอีกบ้างคะ
อย่างที่สุพรรณบุรีก็มีดราม่าเรื่องการรวมคะแนนที่มันช้าผิดปกติ แล้วจู่ๆตอนดึกๆ คะแนนของผู้สมัครบางคนก็มีลักษณะเป็นกราฟพุ่งลง คือคะแนนลดลง
เดี๋ยว กราฟพุ่งลง คะแนนลดลงเหรอคะ มันเป็นไปได้ยังไง
ในทางสถิติแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่คะแนนรวมจะลดลง
นั่นน่ะสิคะ พอรวมคะแนนมันก็ต้องมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พอเจออะไรแบบนี้เข้าไปมันก็เลยเกิดเป็นกระแสแฮชแท็กนับใหม่ทั้งประเทศใน Twitter
ใช่ครับ คนจากจังหวัดอื่นๆ อย่างปทุมธานี มหาสารคาม ก็เริ่มออกมาเรียกร้องให้มีการนับคะแนนใหม่ในเขตของตัวเองบ้าง มันเลยทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือนี่จะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแล้วจริง
แล้วมันคืออะไรคะถ้าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ๆ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนครับ เพราะจริง ๆ แล้ววิกฤตศรัทธาที่มันระเบิดออกมาหลังเลือกตั้งเนี่ย มันไม่ได้เพิ่งเกิด แต่เป็นเหมือนหนองที่รอวันแตกเท่านั้นเอง ถ้าเราย้อนไปดูข้อมูลที่น่าสนใจมากจากผลสำรวจ เค พี ไอ Poll ของสถาบันพระปกเกล้าที่เขาทำไว้ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว จะเห็นภาพชัดเลย
อ๋อ เค พี ไอ Poll โพลนี้เขาว่ายังไงบ้างคะ มันบอกอะไรเราได้บ้าง
โพลนี้ชี้เลยครับว่าคนไทยเนี่ยพร้อมเลือกตั้งมาก ๆ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่เชื่อมั่นในระบบอย่างรุนแรง โดยเฉพาะตัวชี้วัดเรื่อง ความเชื่อมั่นต่อความสุจริตเที่ยงธรรมที่ได้คะแนนต่ำมาก
อืม
แต่จุดที่น่าสนใจกว่านั้นคือ พอเจาะลึกลงไปในข้อมูล มันมีความเหลื่อมล้ำเชิงพื้นที่ซ่อนอยู่ คือคนกรุงเทพกลับเป็นกลุ่มที่เชื่อมั่นในกกตสูงที่สุด แต่ในทางกลับกัน คนในภาคอีสานและภาคใต้ มีความเชื่อมั่นต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ
โอ้โห พอมีข้อมูลนี้มา back up แล้วเห็นภาพเลย แสดงว่าความโกรธ ความไม่ไว้ใจที่เราเห็นปะทุขึ้นในต่างจังหวัด มันไม่ได้มาจากอากาศธาตุ แต่มันมีรากของความไม่เชื่อมั่นที่ฝังลึกอยู่ก่อนและเป็นทุนเดิม พอมาเจอความผิดพลาด ซึ่งซึ่งหน้าเข้าไป มันก็เลยระเบิดออกมาง่ายเป็นพิเศษ
ใช่ครับ มันคือเชื้อไฟชั้นดีที่รอแค่ประกายไฟเล็ก ๆ เท่านั้นเอง
คุณรู้ไหมคะ พอฟังเรื่องสายรัด เรื่องเทปกาว เรื่องการเก็บรักษาหีบบัตรแล้วเนี่ย มันทำให้ดิฉันนึกถึงพวกซีรีส์สืบสวนสอบสวนเลยนะ ที่นักสืบจะย้ำตลอดว่า ห้ามให้ใครแตะต้องวัตถุพยานในที่เกิดเหตุเด็ดขาด เพราะหลักฐานมันจะปนเปื้อนหมดความน่าเชื่อถือไปเลย แนวคิดแบบเดียวกันนี่มันเอามาใช้กับการเลือกตั้งได้ไหมคะเนี่ย
เป็นการเปรียบเทียบที่สมบูรณ์แบบมากครับ เพราะมันคือหลักการเดียวกันเป๊ะเลย ในทางนิติวิทยาศาสตร์ และกระบวนการยุติธรรมสากล เขาเรียกสิ่งนี้ว่า chain of custody หรือแปลตรงๆ คือ ห่วงโซ่การคุ้มครองพยานหลักฐาน
ห่วงโซ่การคุ้มครองพยานหลักฐาน
ครับ หัวใจของมันคือการต้องมีบันทึกที่ตรวจสอบย้อนกลับได้ตลอดเวลาว่า วัตถุพยานชิ้นนี้อยู่ในความครอบครองของใคร ที่ไหน เมื่อไหร่ ตั้งแต่เก็บจากที่เกิดเหตุจนถึงห้องแลบและขึ้นศาล ห่วงโซ่นี้ต้องไม่ขาดแม้แต่วินาทีเดียว
พอเอามาเทียบกับการเลือกตั้งนี่ชัดเลยนะ บัตรเลือกตั้งทุกใบ หีบบัตรทุกหีบ หรือแม้แต่สายรัดพลาสติกเส้นเล็กๆ มันก็คือวัตถุพยานที่ยืนยันเจตจำนงของประชาชนนับล้าน ดังนั้นทันทีที่สายรัดเส้นนั้นหายไป หรือมีช่วงเวลาที่เราไม่รู้ว่าใครดูแลหีบอยู่ มันก็เท่ากับว่าห่วงโซ่ความน่าเชื่อถือมันขาดสะบั้นไปแล้ว หลักฐานชิ้นนั้นมันป่นเปื้อนไปแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เหมือนเราเจอมีดในที่เกิดเหตุ แต่ถุงเก็บหลักฐานมีรอยฉีกขาด ทนายฝ่ายจำเลยในศาลจะยกเรื่องนี้ขึ้นว่าทำลายความน่าเชื่อถือของหลักฐานชิ้นนั้นได้ทันที กรณีหีบบัตรที่ไม่มีสายรัดก็ไม่ต่างกันเลย มันทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของกระบวนการทั้งหมด ซึ่งเรื่องนี้เป็นมาตรฐานสากลที่จริงจังกันมากนะครับ
จริงจังขนาดไหนครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
อย่างในสหรัฐอเมริกา เขามองว่าระบบการเลือกตั้งทั้งหมด ตั้งแต่เครื่องลงคะแนนไปจนถึงซอฟต์แวร์นับคะแนน ถือเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของชาติ หรือ critical infrastructure ที่ต้องได้รับการคุ้มครองความปลอดภัยระดับสูงสุด
อืม
หรืออย่างในอังกฤษ เขามีหลักการที่เรียกว่า Ballot Paper Account ที่เข้มงวดมาก คือบัตรเลือกตั้งทุกใบต้องถูกนับและลงทะเบียนตั้งแต่ออกมาจากโรงพิมพ์ ถูกส่งมาที่หน่วย ถูกใช้ไปเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ เสียเท่าไหร่ จนถึงวันที่ถูกทำลายทิ้ง ตัวเลขต้องตรงกันเป๊ะๆทุกใบ หากหายไปแม้แต่ใบเดียว ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องสอบสวนทันทีครับ
พอเข้าใจหลักตาม Chain of Custody แล้วยิ่งทำให้สงสัยหนักขึ้นไปอีกเลยค่ะว่า องค์กรระดับประเทศอย่างกกตทำไมถึงปล่อยให้เกิดความผิดพลาดในเรื่องพื้นฐานที่สำคัญขนาดนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้ มันเป็นปัญหาที่ตัวบุคคลหรือว่ามันมีปัญหาอะไรที่ใหญ่กว่านั้นในเชิงโครงสร้างขององค์กรเองคะ
บทวิเคราะห์จากหลายแหล่งนะครับ ทั้งจากอดีตกกตอย่างคุณสมชายศรีสุทธิยากร หรือนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ ชี้ไปในทิศทางเดียวกันครับว่าปัญหามันฝังอยู่ในระดับโครงสร้างและวัฒนธรรมองค์กรเลย
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
ประเด็นแรกที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ วิธีคิดแบบราชการที่ฝังรากลึก คือทำงานแบบยึดติดกับระเบียบเป๊ะๆ ไม่กล้าคิดนอกกรอบ ไม่กล้าตัดสินใจเชิงรุก และที่สำคัญคือ มีแนวคิดว่าทำน้อยผิดน้อย ไม่ทำเลยไม่ผิด ซึ่งมันสวนทางกับภารกิจการจัดการเลือกตั้งที่ต้องพร้อมรับมือกับปัญหาเฉพาะหน้าตลอดเวลา
โอ้โห แต่ความคิดที่ว่าทำน้อยผิดน้อยนี่มันน่ากลัวมากสำหรับการจัดการเลือกตั้งนะคะ เพราะการเลือกตั้งมันเป็นอีเวนต์สุด มัน dynamic สุดๆ จะมาทำงานแบบรอเอกสารรอรายงานตามลำดับชั้นเหมือนงานในกระทรวงทั่วไปมันไม่ได้หรอกค่ะ พอเกิดเรื่องหน้างานมันต้องตัดสินใจทันที เพื่อรักษาความเชื่อมั่นของประชาชนเอาไว้
ซึ่งนั่นก็เชื่อมโยงมาถึงปัญหาเชิงโครงสร้างประเด็นที่ สอง ครับ คือความห่างเหินจากหน้างานของตัวกกตทั้ง เจ็ด คนเอง ตามกฎหมายปัจจุบันเนี่ยกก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 บันเนี่ย กกบันเนี่ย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 กกบัน